สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม ออดิบด่างนะคะ ออดิบด่างมิ้นท์นะคะ นะคะ ตรงนี้คือตรงที่น้องด่างนะคะ มันจะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะว่าเป็นเวลากลางคืนนะคะ นี่ที่ปลูกไว้นะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นออดิบด่างนะคะ ต้นนี้ก็จะมีลูกแล้วนะคะ มีลูกแตกขึ้นมาแล้ว ออดิบด่างมิ้นนะคะ กำลังแทงยอดนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะด่างแบบนี้นะคะ ต้องถ่ายให้ดูตอนกลางวันค่ะ ถึงจะเห็นด่างชัดนะคะ นี่เป็นกลางคืน ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นออดิบด่างค่ะ ออดิบด่างมิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเพาะจากไข่นะคะ ไข่ออดิบนะคะ ไข่ออดิบทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น ต้นเล็กที่เพาะจากไข่นี่อายุได้ประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ ประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ ตัวนี้ก็เพาะจากหัวนะคะ หัวใหญ่นะคะ ตัวนี้คือเขาจะ สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ เพราะว่ามาจากหัวนะคะ แล้วก็จะเห็นด่างชัดเจนค่ะ ที่มาจากหัว ตัวนี้ก็มาจากไข่ค่ะ มาจากไข่ ต้นนี้มาจากหัวค่ะ สังเกตลำต้นนะคะ จะแข็งแรงมากเลย ใหญ่มากเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นฟาโลนะคะ ฟาโลนี่ซื้อมายังไม่ถึงเดือนค่ะ ซื้อมาวันที่ 28 ตุลานะคะ 28 ตุลา วันนี้ที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ อีก 4 วันนะคะ ก็จะครบเดือนนะคะ แต่น้องน่าดุนะคะ กลางคืนก็จะงุ้มงุ้ม งุ้มหน้าหน่อยนะคะ กลางคืนก็จะงุ้มงุ้มหน้า กลางวันเขาก็จะแบบ ชูใส่แดดนะคะ หน้าเขา ก็ได้ 4 ใบแล้วค่ะ ตอนซื้อมามี 3 ใบนะคะ แล้วก็ใบแรกเขาทิ้งใบค่ะ ถ้าไม่ทิ้งใบก็จะเป็น 5 ใบ ตอนนี้เหลืออยู่ 4 ใบนะคะ ทิ้งใบไปใบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอนนา ด่างนะคะ ตัวนี้นะ บอนนาด่าง ตัวนี้ก็จะเป็นแบ็กเมจิกนะคะแบ็กเมจิก เป็นบอนอีกตัวหนึ่งนะคะ แบ็กเมจิก ตัวนี้ก็จะเป็นบอนกระดาษนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ บอนกระดาษด่างนะคะ ตัวนี้นะ วันนี้ก็มีมาให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะ อ๋อ อีกต้นหนึ่งนะคะออดิบด่างขาวนะคะ ตัวนี้นะออดิบด่างขาว ออดิบด่างขาวนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ